กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีสุขุสุคนผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮานำเสนอเมนู
เฮ้ยน้อยเกี่ยวเหงาขัวลง
ดาดซี้นพี่น้องเอ้ยเหลือในตู้เย็นแต่พุ่นแหละ
มันง่ายกว่าเรื่อง
พ่อใหญ่พามซื้อมาพี่น้อง
ทิมจ้ะ
อิหยังมันอันนี้มาอุ้ยมาบ่สุกสุกเนาะ
ไปล้างนะ ล้างหุบออกเบิด
บ้านเฮาสิเอิ้นว่าดาดซี้นเนาะพี่น้องถ้าแบบนี้นะ
เนี่ยนะ
อ่ะสบายดีป่ะลุง
สบายไปลุง
งัวเขาขาวยังมากินครับ
มาดูนี่เป็นตาแพงแต่ใส่สุดนี่ ส่งนี่ส่งน้องอาเต้เอาใหายเมียเคี้ยวซบหายมาคำนี่อาบน้ำน้ำน้องไปมากินข้าวลูกไปไปนั่งไป ช่างเลย กูอยากบิดมันก็คักเด้
พูดไปนางขางคอทั้งนั้น
บิดให้มันหายโลด
อืม
กำเดียวยังบอลเบิด ยังเอาซื้อให้แล้วเนี่ยมันเขาซ่า
<coughs> กินข้าวซ่าก็ถึงหาย บ่ห้ามคือบ่ไปนั่งข้างอีแม่บ่ห้ามมาจังเห็นเออ
เออนั่งนะลูก เออ
กำลังอ้วนขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยกำลังพี่สำนก
เรื่องห่างให้
เออ
สวัสดีพี่น้องมาเรื่องเขาแรกน้ำกัน
อืม
สบายไปลุง
อืม
เออสบายดีพี่น้องมาเด้อที่กับยายเงิงเด้อ ทุกๆคน
สวัสดีพี่น้องที่เขาลงใหญ่ภาพเด้อ ทุกทุกคนลูกสาวลูกไร่
อืม
ไปกินข้าวน้ำพอเด้อ
เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะมากินน้ำกันแซ่บ
อ่า
ยังบ่จำเบิก
อิหยังอะนะ
พักกระยำ
ห่อเออ มันจะเอาสูตรผักห่อ
ๆอืม ห่อแล้วบ่ห่อเลย
ทำบุกินห่อนี่
เออบ่กินก็บ่กิน
ว่าไงลูกศิษย์นะ
มันเผ็ด
หยำได้อยู่บ่
มันเผ็ดแล้วนะฮะอยากเอาน้ำจิ้มครับ
<laughs> โอ้ น้ำจิ้มบ่มีดอกลูก ยำได้บ่ได้นี่ก็ได้
พอจะพามเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นคุ้มให้น้องอีกินข้าว กำลังอ้วนขึ้น
อ่ะ
เท่าเท่ากับหำมา
มาตัวก็จนเหี่ยวเบิด เดี๋ยว
ทั้งป้อนสดทั้งป้อนจ้ำพี่น้องเลย
ยังไม่หยำ
เบิ่งคือสิบ่แพงแต่ความจริงแล้วแพงเลยพี่น้องเอ้ยแพงน้องอีนะ
อืมคัดแดดเขาแล้ว อืมบน บวกขึ้นสิ่งหยาบ มันก็ที่มันหล่น
<laughs> บ่กินจีนมันหนาเจอแต่น้ำ
หยาบมันก็แสบดี กินยานอนมันหยาบเนาะ นี่อย่างเนี้ยคือกูก็ยังบ่อยาก
มันยังมันสารพัดลง
พอดีตู้เย็นแปลนแล้วเนาะบัดนี้
อืม
ของแสบ
มีแต่ของแซ่บบ่
ของแสบเลย
บ่
ไปส่วนมากเต็มเส้น มาเรื่องคน
จักหน่อยมัน
ว่าปื้ออยู่นะสั่ง
จักหน่อยมันมันมีอันใหม่จังซื้อซื้อมาอันน่ะกินเนาะดาดดาดสำลาหั่นน่ะแม่แซ่บเนาะ
อืม
ดาดสำลาห่อผักซี้นมันน่ะโอ้ย
เต้าลุยกับเจ้าหน่อยกับเบ้งกันนะ
อืม
เริ่มเบ้งครับ นะ
น้ำมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้
อืม
บอกกินดีมันยาก
ไปมาอยู่นี่นะ ไปมาอยู่นี่นะ
<laughs> บ่กินชีสมันหยาบ
อืม
ไปมาอยู่นี่นะเบ้งเลย
งามอย่าง เนี่ยเอา
ไปยังอย่างเบงมาอยู่นี่น่ะกินข้าวก็กินเป็นผ้า
จะคอยจะคอยน้ำหนักลง
<coughs> มัน <laughs> มีแต่เบาใจผู้เดียวจ่อยลง
ลูกศิษย์มักห่อพักเลยก็ห่อปืนห่อ
ไป
ลูกศิษย์
อืม
บ่เอามันจำ อืมก็เนี่ย กินน้ำ
ส่งก็เป็นตาสั่งอยู่เนาะ ดากแอนเป็นเก่งเป็นเก่ง
มึงอย่าห้ามน้ำนะ
อื้อหือฟิดดากมันจากบาทก่อนบ่น้อยๆอันนี้ <laughs> ไผว่าควันยังสิถามมาเลย
ก็
ตลาดบอก
ฮันว่าควันสูงเวลามันกลม <laughs> หันห้องดากกูตัวตอน <laughs> เพิ่นจะถามไอ้ลุยเพิ่นเพิ่นหาบ่กล้าถามไปยืน <coughs> แอมแอมแอมจะอยู่
อืม
มึงดู ด่าเพิ่นนะ ตายบัดนี้พี่น้องป้องไปมาแสผู้ดังไปถวนๆมือไหว้มาผิกลืมล้างแล้วจะมาจับดังเจ้าของ
อันน้ำไม่แม่กินเลย
งานเขาแล้ว
มันซุกไม่พา
งานเขาแล้วพี่น้อง
นี่บอก ไม่น้ำอยู่บอก อืม
มีอยู่
อืม
น้ำ เอาแต่น้ำมันดู
อืมเอาแต่น้ำมา
มีน้ำมันเลยมีน้ำจีนเลย แล้วเราเกลือบ้างนะ
หมอปลาล่ะ
ไป
มันผ่าไว้แล้วมัน
ปลาล่ะ
ไปมา
บาร์
มาครัวเลยมาครัวเฮา บ่แม่นตัวเงาไงเลย
นี่นี่อ้าว
เออ
เอามาถอกเลือกกินเลยเด้อ
<laughs> หมักยาว
ไก่
เอาเป็นหน่วยเลย
เอามาถอกเลือกกินจะได้กินได้กูก็สิกิน
เอามาถอกเบิดนั่นมาให้เราเลือกกิน
รักสง
มันหยาบมันมื้อนี้แล้วฮัดจับซาวตอนนั้นไปตอนนี้ <laughs> ระบบยุบระบบยิบได้นั่นนะ
มุตักเอาสวนลงไป
<laughs> ก็จักตักกันไปอย่างอื่นถ้วยหนึ่งต่างหากมีแต่ยุบยุบปะยุบปะอย่าไปจับตอนได้ก็ดิ
หัว
อืมจะล่างบ่ล่างมาเลย
ก็ได้ไป โอ้ ไม่ได้ล่างจ้ำ
โอ้ย
ล่างไปสวยเขา
พาเดี๋ยวบอกไปไหนตะแนงเนี่ย
หัวเขาไม่ได้ตียัง ตัวเขาแรกก็ไปนั่งเบิ่งโทรทัศน์
เอา ตัดแดกเขา
จับปะจับปะอยู่บ่
ให้เวลามือคือโรคโควิด
อืม
<coughs>
พัดจะได้เสือนะฮะ
อ้าวมันก็เค็มเนาะเอา
อืม
พอดีบ่มึง โอ้เลย
มา
เข้มเขาเข้ม
พอดีบ่มึง
จะได้ตอนอยากเขาเนี่ย แจกไปเลย
มันอยากเข้าบ่เดียวนะ คือเรื่องที่เข้าอ่ะ
อืมอย่านะ
มันก็ดีเนาะ มึงกิน
โอ้ ห้องบริเหตุกินยางตามมะคุง
มาหุงชัวจานจนเบิดแต่ตามมาเว้นนี่
แล้วมาคุมกับเทป
เฮาจะสั่นใส่ล้วนๆเฮาอยากกินข้าว
ได้บอก
อืม ตอนนั้นบานบานนั้นเขากินบดอะไร
อืม
โอ้ตาถั่วที่ว่าอ่ะ
<laughs>
เขากินกระเบิดเข้ามาได้เขากินกระเบิด
อืมว่าแล้วเปล่า
แก้มมันเริ่มเบ่งกันได้ไหมเอ้ยเบิ่งแน่นี่กันเริ่มไซเริ่มเกลี้ยงแบบมันมันเบิ่งเกลี้ยง
อยากกินบาง
มัน มันเบิ่งมันก็ดูสะอาดสะอ้างกว่าตอนมาเนาะแม่
โอ้ย มันจะเหลือมองมอง
กำลังเบ่งขึ้นจนมันก็แตกนะคะ
มันจะ มันจะเมื่อยบ่คนอะไร
อืม
เมื่อบ่
อืม
เมื่อ
<laughs>
เมื่อมันมาได้บ่าย
โอ้ย
มา
ยังเฮิงแล้ว
มาอีกบ่หาม
อืม
เฮ้ยเมื่อบัดนี้บ่ได้ว่าสิเอามา
นักกินข้าวแล้วก็มือนักกินข้าวแล้วก็มือ
โอ้ย
อ่า
เขาไปดูเอาที่แมงด้วยวันนะ
<laughs>
ตัว
มันเป็นบ้าไปเอามึงนั่นเงินแปดร้อยกูจนเบิด ถ้าบ่ทำกูยังบ่ไปเห็นงานให้เขาสั่ง อืม
ไปเบิกมาก่อน
เราขอแล้วนะ
ว่า
นั่งโชว์น้ำอยู่
ผลผ่าก็จะบ่ได้อยู่บ่
อืม
<coughs> ขอไปเอาเพิ่น บุกไปเอา
แค่ยังบ่ได้อยู่
อืม
แค่ยังบ่ได้อยู่
นะ ไปเอาเธออยู่หลักสาม
อยากเอารับจำ
แข่งผลไป
อืม
ไปอยู่สำโจรเลยแข่งผลไปเสือกันผลปิดหน้าปิดตา
ทางเด้หายกว่ายัง
ของคนโตขึ้น
หมุน
ทางเปื้อนเลย
ไปแล้วก็มาอีกไปแล้วก็มาอีก
โอ้ยข้านคอยข้านไป
เศร้าเศร้าเศร้า <coughs> คันเมื่อบัดนี้บ่ได้ว่าสิเอามาเอามามันกรีดสนยังเด้
ไปแล้วก็มาอีกเอามาอีกเอามา
มึงจะเอากูจะยินนะ
<laughs>
อยู่ป่าครับกินข้าว
เอออยู่
กินข้าวโอ้ยไปบายตัวอะไรกัน
อืม
มีตัวหนึ่ง
เนาะ
เราเราบ่มีบ่วงมั้ง
บัว หัว มีบ่วงมันจักโดนหยาบจุ่มอันนั้น ก็เออ
ดูบอลตั้งให้ส่วนหนึ่งนะฮะ ตัวหัวตะควบ
ก็ยังแบ่งถ้วยไม่ใหญ่เงิงจับตอนได้กระปะจับตอนได้กระปะจน
ฟ้าไม่แต่หยาบมัน
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว
ยัง
นั่นคือหน้าอื่นนะครับ บัวคือเก่าแล้วขึ้นมาบีบซะก่อน
อืมต้องบีบแล้วก็บ่วงกันผมเองก็จิตักเป็นบาปแล้ว
บีบบีบไปสาคันบ่มากได้โป่งลงเอาตอนไม้มาบีบอีก
คันคันสิตักสวยไม้ผมมันเรือบีบแล้วเขามากคือเก่า
เออเรียแหละมันเลือบีบไปแล้วก็มัดถอกแล้วก็
เอาบ่ เอาบ่ของเขา
บ้า
มันจะโป่งอยู่ได้
เราเป็นบอก
บ่เนาะ
อืมคือสิบ่อยากอะไร
หอนเป็นยังกันว่าเบิดดาว
อืมอยาก
เนี่ย สวัสดีป้าลูกแม่อิ่มเลยนะ
กลับไปสบายดีปะลุงไว้ลูกอิ่มแน่
อ้าว อ้าว
มื้อแน่ผู้โอ้ย
อืมอยากไปยุ่ง
อืม
ก้นเพิ่นน่ะนะ
สบายดีว่าเนาะอิ่มแล้วป้าลูกว่ะ
มันเป็นตาสั่งเลยดักแพทย์แต่ง
นี่แม่
อีแม่จับมึงน่ะ อีแม่จับน่ะ จับว่างจับว่าง
แซ่บบ่เว้ยมึงกินดิบอยู่บ่
หืม
ไม่ใจ
มึงกินดิบอยู่บ่
กินน่ะแหละ
กินเหรอ
มันจะกิน
อยู่ไม่ใจเห็นแต่หลัง
โอ้ยมินปากได้กินหมักถั่วมามาหาว่าโผล่ๆใส่หมู่นี่
กูชวนเขาขายเลย
ไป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 สิไกลๆแหน่บ่รับประทานอาหารแห้งแล้วคะแนนนี่มินปากโผล่ๆนี่
เด้ไม่ตอนนี้เก่งอ่ะ
มื้ออื่นแล้วแปรงฟันเด้อ
อ่ะ มากูจับอีกทีเลยจะมีแต่หยาบหยาบ ส่วนใช่ไหมเนี่ย
ชวนมาเลย
อีกเว้ย
ส่วนนี้
หยำจะเสียงกรุบๆไผหยำกันดิ
ของแสบนั่นไง
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดี
อะไร
สบายดี
เป็นมา
สบายดีพี่น้อง